เกาะกูดกับเสือดำโกดียังไงไปดูกันเลย เสือดำโกให้บริการเรือคาตามารันสไตล์โมเดิร์น เรือใหม่ปลอดภัยถึงไวนั่งสบายแอร์เย็นฉ่ำแถมใครกลัวเมาเรือต้องถูกใจลำนี้แน่นอน
แอร์
และอุปกรณ์รักษาความปลอดภัยครบครันสุดๆเด็กอายุไม่เกิน
เด็ก
สี่ ปีขึ้นเรือฟรี แถมสัตว์เลี้ยงน้ำหนักไม่เกิน สามสิบ กิโลก็ขึ้นเรือฟรี นอกจากนี้เรายังมีบริการ All in One Package รถตู้รับส่งจากกรุงเทพ พัทยา ระยอง สนามบินตราดส่งตรงถึงท่าเรือแหลมศอก สบายสุดๆ แถมเมื่อมาถึงแล้วเรายังมีบริการรับส่งท่าเรือฟรี และยังมีบริการรับส่งไปยังรีสอร์ทฟรีอีก
และ
อาคุ้มหรือยังแต่ยังไม่หมด เรายังมีดีลพิเศษที่พักรอบเกาะกูดทำให้คุณได้ห้องสุดปังในราคาสุดคุ้ม รวมถึงกิจกรรมสนุกๆ ไม่ว่าจะเป็นทริปเรือยอชต์หรือทริปดำน้ำ รับรองว่าสนุกสุดๆ ในราคาสุดคุ้ม และเรายังมีบริการเช่ารถมอเตอร์ไซค์และรถสองแถวอีกด้วย ไปเกาะกูดไม่ต้องเหนื่อยเลย แค่เดินมาหาเสือดำโก รับรองว่าที่นี่ครบจบทุกอย่าง ให้เสือดำโกดูแลทริปเกาะกูดของคุณ รับรองว่าทริปนี้สนุกไม่มีอ่อมแน่นอน